สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ 3 ของซีซั่นที่ 2 ของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับโทมัสแฟรงค์วันนี้เราเปิดแบบรวดเร็วครับคลิปของเราจะไปดูการต่อรองราคาของเซสยงกันตอนนี้เนี่ยเราได้ราคาเรียบร้อยเลยครับผมว่าปิดที่เท่าไหร่ไปดูกันครับเซสยงจบในราคา 19.6 ล้านปอนด์ก็ถือว่าโอเคกลมกล่อมกรุบกริบนะฮะไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกนะครับอยู่ในราคาที่โอเคแต่ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ตรงราคานะทุกคนประเด็นคือถ้าเกิดเขายอมนะฮะที่จะเป็น rotation ผมโอเคที่จะเอาเข้าทีมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมเป็น rotation เราจะไม่รับเข้าทีมครับทุกคนโอเคลองไปเจรจาสัญญาดูก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นไปตามคาดของเรายอมไป rotation เราเอาเข้าทีมถ้าไม่ยอมไป rotation ก็ไม่เอาเข้าทีมครับนั่นคือเป้าหมายของเราครับถ้ายอมก็เข้าไม่ยอมก็ไม่ต้องเข้าครับแค่นั้นเอง <laughs> เอาละไปต้องมารอลุ้นครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เรียบร้อย นี่ครับแตกหนึ่งเรียบร้อยคือเขาไม่ต้องการเป็น rotation ครับก็คุยกันไม่ลงตัวแล้วอย่างนี้คือเราต้องการให้เขามาเป็นตัว standby แต่ถ้าเกิดเขาอยากจะมาเป็นตัวจริงผมไปซื้อตัวจริงเลยดีกว่าเนี่ยก็ต้องล้มดีลกันไปครับอย่างที่บอกไปครับเจตนารมณ์เราชัดเจนคือต้องการ rotation แต่ถ้าไม่ได้ rotation เราก็ไม่เอานะทุกคน แต่คือถ้าเกิดให้เลือกนะระหว่างคูคูเรย่าครับกับเลกิลอน คือคูคูเรย่าผมก็ชอบนะเลกิลอนผมก็ชอบว่ะแต่ว่าคูคูเรย่าหูราคาแรงมาก40ล้านปอนด์แต่ว่าเลกิลอนเนี่ยราคาไม่แรงแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วและก็ในส่วนของ Early Cross ได้ดี และก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแบบหลายฤดูกาลและกับสเปอร์นะฮะทุกคน ผมค่อนข้างชอบเลกิลอนว่ะทุกคนเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดให้เราเลือกจริงๆอ่ะเลกิลอนก็ถือว่าอะไรครับทุกคนเดี๋ยวเราไป press conference ครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในเกมแรกครับทุกคนจัดไปโทมัสแฟรงค์ครับปีนี้มา ในสูตรแบบ
Thank you all for joining us.
เฉียบๆเลยนะฮะ
We'll start taking some questions now.
เอาละเกมแรกครับทุกคนเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเราไปทำการจัดทีมกันเลยแล้วกันนะครับนัดเปิดสนามครับกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับ
Authority today. We will soon find out.
นัดนี้เป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมตันครับทีมนี้เคยเจอกันมาแล้วในฤดูกาลที่แล้วครับ ก็ถือว่าแบ่งกันไปอย่างละนัดเลยครับเป็นเชฟฟิลด์ชนะ1เกมแล้วก็ วูล์ฟแฮมตันชนะ1เกมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ จารอดโบเว่นครับวันนี้ได้ลงตัวจริงครับแก้ตัวครับในเกมที่แล้วกับแมนซิตี้เนี่ยเงียบจัดๆเลยฮะวันนี้ได้ลงตัวจริงและทางด้านของรูเบนเนเวสกลับมาเป็นกัปตันทีมอีกครั้งครับสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าโทมัสแฟรงก์ ก็เลือกที่จะไม่ขายรูเบนเนเวสครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้นะครับรูเบนเนเวสคู่กับ ด้านของฮอยเบียกไปเลยครับ ต้องมาดูกันว่ามันคู่กันจริงๆแล้วมันจะโอเคหรือเปล่าแล้วส่วนวูฟแฮมตันของเราครับ 4-3-3 ครับดาวิดรายาคิเทนเซนครับแอนเดอร์สันไทรอนมิงจอห์นนี่ครับ รูเบนเนเวสคู่กับฮอยเบียกครับแล้วก็กลางตัวสูงก็จะเป็นกาบี้ครับจารอดโบเวนอันเดเบลอติแล้วก็โพแดนส์วันนี้อาดามาตอเร่เป็นสำรองครับ และเกมกำลังจะเริ่มครับเขี่ยบอลเริ่มต้นที่เบลอติกาบี้ ดึงตัวออกมาแล้วพี่แกสูงใหญ่มากๆแล้วบอเกิลส่งมาจังหวะนี้ยิงติดแอนเดอร์สันแล้วแอนเดอร์สันไปปะทะครับโอ้โหไทรอนมิงช่วยกันได้ทันครับ จอร์ดอีแกนช้าไปจังหวะนี้ออกมาที่จารอดโบเว่นจารอดเวนหักเข้ามาจารอดโบเว่นจังหวะนี้แล้วปั่นเลยโอ้โหเบา เบาไปเร็วครับโอ้โหแล้วเป็นแม็กเบอร์นี่เก็บได้ไหมไทรอนมิงไปเองไทรอนมิงแทงต่อมาสวยมากๆแล้วเบลอติล็อกเข้าขวา แล้วยิงเสาแรกโอ้โหนี่เปิดฤดูกาลแล้วมาอีกแล้วครับทางด้านของเบลอติ pre-season ไม่เอาบอกแล้วว่าเอาแบบ match official แล้ว โอ้โหลูกนี้ เข้าขวาซัดแบบแน่นๆเลย แล้วคนที่ทะลุทะลวงเข้ามาเปิดให้เนี่ยเป็นทางด้านของไทรอนมิงครับแตะเข้าขวาแล้วไม่ไปไกลครับยิงเสาแรกเอาจริงผู้รักษาประตูเขาก็มีพลาดลูกนี้น่าจะแรงพอสมควรครับผู้รักษาประตูเลยปัดป้องไม่ไหวแล้ว จังหวะเดียวแล้วขึ้นมาหมดครึ่งแรกเลยครับ เป็นครึ่งแรกที่ปรับตัวได้ดีครับวูฟแฮมตันครับเริ่มต้นมาไม่สวยแต่ว่าหลังจากนั้นเริ่มต้นที่จะทำเกมได้ครับแล้วก็ control เกมไว้หมดครับ และก็เป็น 1-0 ในครึ่งแรกจากเบลอตติคนเดิมครับ คริสเตนเซนข้ามฟากไปเลยฝั่งนู้นเป็นจอห์นนี่ครับรอบอลอยู่ จอห์นนี่ส่งเข้ามาด้านในส่งต่อมาสวยกาบี้เท้าขวายิงโอ้โหลูกนี้ เจาะทะลุทะลวงตรงกลางสวยมากๆเลยฮะจังหวะเดียวจากโพแดนสู่กาบี้ครับถือว่าทำได้ดีมากๆครับ นี่ครับโยนข้ามฟากมาแล้วเชฟตรงนี้ครับยังจัดระเบียบไม่ทันและกาบี้ครับยิงสวยงามวันนี้ได้ลงแทนอีริกเซนครับและขับเคลื่อนตรงกลางได้ดีแล้วกาบี้ครับ แต่ต้องมาดูคริสเตียนอีริกเซนเลยฮะว่าจะได้ลงครึ่งหลังหรือเปล่าแม็กเบอร์นี่ตัวใหญ่เลยครับแล้วยกไปอู้อันตรายจังหวะนี้แล้วแม็กเบอร์นี่ยิงโอ้โห สวยจัดเลย ลูกนี้ไม่น่าพลาดแล้วแต่ว่า โอ้โหต้องยอมว่าการหยอดข้ามหัวของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คือเหลือกินจะจัดนะ ต้องดูครับภาพช้าคือหยอดอ้อมหัวมาครับแล้วโอ้โหแม็กเบอร์นี่ยิงดีจัดๆครับดูยกมาดีโคตรๆแล้วจังหวะนี้แล้วพักอก ไอเดอร์สันออกซ้ายไปสวยงามเล่นกันตรงกลางชิง 1-2 สวยมากๆแล้วกาบี้ส่งต่อให้เบลอตติหลุดมาเสาแรกยิงโอ้โห กาบี้อีกแล้วครับโอ้โห vision เด็กมันดีจริงเห็นปุ๊บส่งปั๊บปั๊บเห็นปั๊บปั๊บส่งปุ๊บปุ๊บเห็นปุ๊บส่งปั๊บ <laughs> ไปหนึ่งดอก โอ้ถือว่าค่อนข้างที่จะ รวดเร็วครับกาบี้การตอบสนองของเขา เห็นปุ๊บเนี่ยส่งปั๊บเลยฮะ แล้วโอ้โหเบรอตีเลือกยิงเสาแรกแบบคมกริบฮะจังหวะนี้มงต่อชิง 1-2 อินเซนโบเว่นไปเองแล้วโบเว่นไม่ผ่าน <laughs> โบเว่นนี่คือยังไม่ได้จริงๆนะโอ้แล้วก็จบไปเลยครับโอ้โห3-1ที่วูฟแฮมตันเนี่ยครับ แต่สิ่งที่เราเห็นเลยคือโบเว่นตอนนี้ ยังไม่ใช่โบเว่นคนเดิมที่อยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะทุกคนยังเป็นโบเว่นที่ยังมีความตะกึกตะกักอะ ต้องให้เวลาเขาเลยครับทางด้านของจารอดโบเว่นนะแต่ก็ยังโชคดีครับเก็บชัยไปได้3-1ครับโดยรวมแล้วเราเล่นดีนะอาจจะพลาดลูกแม็กเบอร์นี่ครับแต่ว่าโอ้โหลูกนั้น ก็ต้องยอมว่าคือเขาทำดีมากๆเลยครับเขาถึงได้ประตูลูกนั้นครับถามว่าเราพลาดไหม check line อาจจะพลาดแต่ว่ามันยิงดีครับแล้วคนส่งนี่คือเหนือชั้นมากครับผ่านเกมแรกครับทุกคนเราอยู่อันดับที่5ครับยิงไป3เสีย1ก็ถือว่านัดแรกๆครับยัง ไม่สามารถวัดอะไรได้อยู่แล้วครับทุกคนนี่ครับทุกคนเอสซูบินยาน มีในส่วนของ speed dribbling คล้ายๆกับเลกิลอนครับ status เริ่มต้นเอสซูบินยานที่ 81 เลกิลอน 82 ครับทุกคนอายุเอสซูบินยานน้อยกว่า 1 นะฮะ อายุเราไม่นับแล้วกันเราเอาแบบชิวๆก็คือ status นะความเร็วเอสซูบินยาน 81 และก็ sprint 82 ครับส่วนเลกิลอนความเร็วที่ 84 โอ้โห 84 คู่นะ เอาสิ่งสำคัญเลยคือความฟิตนะครับความฟิต stamina ของเลกิลอนคือ 74 ครับเอสซูบินยานอยู่ที่ 80เอสซูบินยานมีดีในเรื่องของความฟิตมากกว่า ในเรื่องของ ความนิ่งครับ composure ครับ 66 เลกิลอนอยู่ที่ 75 ครับโอ้โหเลกิลอนถือว่านิ่งกว่านะ เราไปดูเรื่องของเชิงเกมรุกมั้งครับ stand tackle อยู่ที่ 85 โอ้โหเอสตูปิญาน stand tackle มึงโหดจังวะมึงไปเซนเตอร์ป่ะเนี่ย 85 ครับแล้วก็สไลด์ที่ 80 ส่วนเลกิลอนครับ stand tackle อยู่ที่ 81 และก็สไลด์ 76 โอ้เกมรับเลกิลอนถือว่าสู้เอสซูปิญญานไม่ได้นะฮะทุกคนถ้าเกิดเทียบอย่างนี้นะแล้วก็ intercept บอลหรือว่าการแย่การแย่งบอลทุกคนนะก็จะอยู่ที่ 79 ครับเลกิลอนและส่วนเอสซูปิญญานจะอยู่ที่ 76 ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบง่ายๆครับเอสซูปิญญานเนี่ยกายภาพพี่แกจะดีกว่า แต่ว่าเลกิลอนเนี่ยปาดเปรียวกว่าแต่กายภาพพี่แกจะสู้ไม่ได้แรงปะทะอาจจะไม่ดี ผมว่าผมเลือกเซกิโอเลกิลอนดีกว่าทุกคนราคาไม่เกิน30ล้านปอนด์แหละมั้งทุกคนอ่ะจัดไปผมว่าน่าจะปิดดีลได้ไม่ยากครับทุกคนจัดไปครับแบ็กซ้ายรายนี้ทุกคน let's go เป็นแบ็กซ้ายสเปนอีกแล้วเราเพิ่งปล่อยเบโดซ่าออกไปแล้วเราก็ซื้อสเปนเข้ามาอีกรายหนึ่งคือเลกิลอนเนี่ยจากสเปอร์ครับเรายื่นไปก่อนที่28กอนเต้จะว่าอย่างไรครับ นะโอ้โห39เลย โอ้ยื่นไปหนักจัด งั้นขอลดลงมาหน่อยเหลือประมาณสัก30โอ้โห39นี่เดือดเหมือนกันนะ เอา และลดลงมาเยอะขนาดนี้แล้วคือจบเลย หุ้ย39กับ31นี่ห่างกันเยอะนะแล้วคอนเต้ไม่ ใจดีจัง เรียบร้อย ปิดดีลแบบเร็วจัดๆในส่วนของค่าเหนื่อยครับเขารับอยู่ที่เก่าคือ 85,000 ครับ โหแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะคือ 80,000 เยอะที่สุดในทีมของเราครับคือรูเบนเนเวสโหนี่ 85,000 เลยนะงั้นเราอาจจะให้เขาสักประมาณ 75,000 ปอนด์ครับทุกคนแต่ว่าให้โบนัสไปสักประมาณ 25,000 ครับทุกคน แล้วก็โบนัสในการเก็บ clean sheet ครับทุกคนอีก 10 นัดครับจะได้รับอีก 1 ล้านครับทุกคนถือว่าเป็นการล่อตาล่อใจเพื่อที่จะเบี่ยงเบนในเรื่องของค่าเหนื่อยครับเพราะว่าค่าเหนื่อยพี่แกเยอะนะเอาจริงๆเริ่มต้นสตาร์ทมาเนี่ยเรียกว่าเยอะที่สุดในทีมของเราแล้วด้วยนะเอา เรียบร้อยครับ happy อะแล้วก็จบดีลเรียบร้อยแบ็กซ้ายรายนี้จากฝากฝั่งของสเปนเซกิโอเลกิลอนครับเข้ามาเสริมทัพให้กับวูฟแฮมตันในปีนี้ฮะ น่าจะช่วยให้ทีมเรามีเกมรุกที่ดีขึ้นนะครับในการเปิดเกมรุกทางด้านซ้าย เพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่า ทางด้านของเลกิลอนเนี่ยเป็นคนที่เปิดบอลได้ค่อนข้างดีนะเติมเกมรุกมันแต่ว่าเกมรับโอเคแหละ <laughs> ผมว่าจะต้องไปหนักหน่วงในเรื่องของ กองกลาง2คนครับที่ต้องช่วยออกไปทางช่วยแบ็คแน่ๆแล้วตรงนี้แต่ว่าเลกิลอนครับก็มีประสบการณ์ฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะทำให้การเล่นบอลยุโรปในปีนี้ของเราน่าจะช่วยได้ดีขึ้นครับ เอาละครับผมเกมวันนี้ที่โมลินิวสเตเดียมครับ เซกิโอเรกิลอนครับวันนี้ ลงนัดแรกครับ กับทีมของเราครับ วันนี้ทางด้านของรูเบนเนเวสลงตัวจริงอีกหนึ่งครั้งและไปกัปตันทีมเหมือนเดิมเนเวสเนี่ยมีข่าวว่าจะโดนขายตั้งแต่ pre-season นะแต่สุดท้าย ได้เป็นตัวจริงเฉยเลยแล้วก็เบียดเดลนี่ลงไปครับแสดงว่าตอนซ้อมพี่แกก็เอาเรื่องเอาราวครับ ทำให้ทางด้านของโทมัสแฟรงค์นี่ก็ยอมรับแล้วครับ และวันนี้นะฮะ ทางด้านอาดามาตาเร่ครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งครับจารอดโบเว่นโดน drop ไปสำรองครับ นัดที่แล้วไม่ไหวจริงๆครับจารอดโบเว่นครับ นำทัพมาครับ 4-3-3 ดาวิดรายาครับคริสเตียนเซ่นครับ โชคิมเอเดอร์สันไทรอนมิงและก็เลเกลอนครับรูเบนเนเวสออยเบียครับคู่กันครับเอริกเซนเล่นเป็นกลางตัวสูงครับอาดามาเบลอติและก็โพแดนส์ครับ3ตัวรุก ตอนนี้เนี่ยยืนอยู่เป็นโพแดนกับเบลอติครับแต่ว่าจารอดโบเว่นต้องสอดสายกับทางด้านของตาเร่ครับจริงๆมีดัมสการ์ดอีกหนึ่งคนนะ โอ้ยังไม่มีโอกาสได้ลงครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ 4-2-3-1 ฮะมีวิกตอร์ลีเดเลิฟยืนคุมกองหลังครับกลางรับมีโตมาเลอมาครับเอ้ยโรมาเล่นเป็นกลางรับทุกคน <laughs> ถือว่าแปลกแล้วปาเกต้าเล่นเป็นกลางรุกครับวราสิทธิ์ทางซ้ายหน้าเป้าเป็นสคามาค่าครับและเกมกำลังจะเริ่มครับเคลียร์บอลเริ่มต้นที่วูฟแฮมตันแหละ เคลียร์มาได้ครับที่รูเบนเนเวส รูเบนเนเวสเข้าเท้าขวาแล้วปั่นตามชอบแต่ ลูกนี้มันไม่ผ่านออเรโอล่าครับ แล้วยกอ้อมอีกแล้วครับจังหวะนี้ ปาดต่อเข้ามาสคามาค่ายิงแล้วโอ้โหชนคานจังหวะที่2โอ้โห อะไรมันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นครับวราสิช โอ้โห เดือดเหมือนกันนะครับ เกมนี้ ชนคานก็แล้วครับแล้วดูครับ
So alive to the rebound.
ดูครับปั้งออกมาแล้วโอ้โหจบเลยฮะจังหวะนี้ ถือว่าต้องยอมรับว่าเขาสวนกลับมาได้คมแล้วคิดเตนเส้นบอลหาบอลไม่เจอ โอ้แล้วรายาบอกก็เต็มที่แล้วฮะ แล้วจังหวะนี้ช้าไปไทรอนมิงพาสวนแล้วครับมาที่อาดามาตาเร่แล้วดูครับอาดามาวัดความเร็วก็ได้อยู่อาดามาส่งเข้ามาตรงกลางอิลิกเซนแทงได้ไหมส่งต่อให้เบลอตตีจังหวะนี้เท้าขวายิงโอ้โหยังเซฟได้อีก เดือดจัดๆเลย แถวปั๊มไม่ผ่านเลยออกมาด้านข้างวรสิทธิ์จังหวะนี้เปิดแล้วเสาแรกโอ้โห โต้กลับเดือดจัดๆเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วหยอดไปตรงกลางมงเคลียร์มาก่อนแล้วไปรับจังหวะเอา 2-0 ไปเลยครับลูกนี้คือวิกตอร์ลีเดเลฟครับ half volley เข้าไป เดือดแบบเดือดจีเลยฮะ โอ้ลูกนี้คุมเสาก็ เต็มที่เลยครับเลเกลอนนะครับ เข้าแน่นอน 100% แล้วนี่ฮะ อู้แต่ว่าโอ้โหต้องแก้เกมแล้วครึ่งหลัง 4-3-3 สู้ 4-2-3-1 ไม่ได้ครับคนเอาเลยครับครึ่งหลังต้องแก้เกมแล้วอะไรครับครึ่งหลังเล่นระบบหลัง3เลยครับโอ้โหแล้วเป็นหน้าคู่นะครับอีวานโทนี่ลงมาคู่กับเบลอตติแล้วครับจังหวะนี้เปิดโค้งเข้ามาตรงกลางอีวานโทนี่ยังช่วยได้ทันและรายาเอาบอลลงแล้วเพื่อนเติมช้าต้องคว้างออกมาด้านขวา แล้วมาที่โบเว่นออกมาที่อิลิกเซน วนกลับมาสวยมาที่วานโทนี่ตั้งป้อมยิงเท้าขวาแล้วจังหวะนี้เซฟอาเลโอล่าอีกแล้วครับ เอาแล้วเก็บได้หอยเบียก มาที่โบเว่นเปิดเข้าขวามาอีลิกเซนเข้าเท้าขวาแล้วปั่นจังหวะนี้ โอ้ยมึงเอา MVP ไปเลย โอ้เหลือเชื่อครับ หอยเบียกส่งต่อมาชิง 1-2 แล้วไม่ทะลุอีกแล้วผู้ช่วยกันดีจริงๆแต่เก็บได้หมดแล้วตอนนี้เป็นของวุ้มตันมาได้ดีจังหวะนี้ส่งโบเว่นจิ้มต่อมาแล้วเบลอตตี้ยิง เฮ้ย
Well, that must be it. He surely had to score there.
หมดคำสิว้าวครับลูกนี้ เป็นวันที่ลูกทีม off form มากๆแล้ววันนี้ และไทรอนวิงเจ็บไปอีกแล้วกองหลังเอ้าเส้นสังเวยอีกหนึ่งราย แล้วลูเบนเนเวสช่วยได้ทันเนเวสทำได้ดีมากๆแล้วโบเว่นส่งต่อมาให้อีวานโทนี่เลี้ยงเข้าขวาอีวานโทนี่จะไม่ได้ยิงโอ้โหลีเดอร์เลิฟแม่งเกี่ยวขาเหลือเชื่อแล้วก็จบไป 2-0 โอ้โหวันนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ทำดีเกินคาดครับแล้ว timing ของเขาเนี่ยทุกๆอย่างเป็นของเขาหมดเลยกลายเป็นว่าวันนี้ คือวันของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแหละฮะ คือลีเดอร์เลิฟวันนี้เล่นดีมากครับยิง1ประตูด้วยนะผมว่าเรตติ้งมันเต็ม10แน่ๆแล้วทรงนี้ โอ้โหกลายเป็นว่าลินเดเลิฟครับทำประตูครับ 2-0 แล้วก็วันนี้ performance เขาดีมากๆครับ ดีและจนอยากซื้อเข้าทีมแล้วส่วนวูฟแฮมตันก็พลาดท่าแพ้ครั้งแรก ส่วนเบลลอตติครับ ฟอร์มไม่ดีเกมที่แล้วครับบอกเลยว่าปีนี้ อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีของเบลลอตติก็ได้ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าวูฟแฮมตันนะเริ่มต้นมาไม่ดีเหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทรงนี้เลยฮะผมว่าตอนนี้ผมต้องการสายเข้าปะทะอีกสักหนึ่งรายครับทุกคนผมว่าอาคารจี้ผมว่าตอบโจทย์นะอาคารจี้ตอบโจทย์นะครับเข้าปะทะอีกสักหนึ่งรายเป็นตัวเล่นเซนเตอร์3ก็ได้ครับขนาบข้างซ้ายขวาตรงกลางอาจจะเป็นทางด้านของจัวคิมแอนเดอร์สันก็ได้แล้วก็ซ้ายขวาเป็นไทรอนมิงแล้วก็อาคารจี้1ราย ก็ถือว่าน่าจะดีนะน่าจะดีนะผมว่าแล้วก็ยังมีสำรองอย่างโคดี้อยู่ด้วยผมว่าอาจจะต้องเสริมแล้วแหละราคาไม่แพงด้วยนะอาคันจี้ครับแล้วก็เอามาแล้วใช้ได้เลยเพราะว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว1ปีก็ ค่อนข้างที่จะพิสูจน์แล้วว่าเล่นกับพรีเมียร์ลีกได้นะอาคันจี้ครับกับแมนซิตี้นะโอเคเป็นหนึ่งดีลที่ผมอยากจะปิดมากๆครับสำหรับอาคันจี้ทุกคนจัดไป22ล้านปอนด์ครับเรายื่นไปก่อนเลยที่23ล้านปอนด์ครับทุกคนจัดไปฮะ กลมๆครับเอาแต่ว่าเป๊ปบอกขอแลกเป็นเซเมโดได้ไหม เฮ้ยแลกเซเมโดเหรอแต่ว่าเขา16ล้านปอนด์เลยนะ เป๊ปบอกต้องการ30ล้าน งั้นผมขอเลือกที่ 29.5 ล้านปอนด์งั้น 29.5 ล้านปอนด์ครับสำหรับราคานี้อาคันจี้เป๊ปโอเคหรือเปล่า เอาล่ะเรียบร้อยโอเค มาเรียกอาคันจี้ครับไปในหนึ่งราย สัญญา3ปีครับอาคันจี้ครับเข้ามาเป็นนักเตะสำคัญของเราเลยฮะ ในส่วนของค่าเหนื่อยครับขอลดลงมาเหลือ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วกันน่าจะรับเยอะที่สุดในทีมของเราเลยนะตอนนี้นะฮะเพราะว่ามาจากแมนซิตี้อะเนาะก็ต้องพอรับได้นะทุกคน 300,000 ครับในส่วนของโบนัสลงเล่นอีก10นัดได้รับอีก 800,000 ครับทุกคนจัดไปฮะเอาละครับผมมานูเอลอาคันจี้ครับจะเข้ามาเสริมนะครับในส่วนของกองหลังครับแต่แน่นอนว่าเรายังเหลือเงินเนี่ยยังเสริมเพิ่มได้อีกแน่นอนครับสำหรับกองหลังในปีนี้นะทุกคน เพิ่มความดุดันให้กับทีมครับอาคันจี้ฮะ เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของไทรอนมิงก็ว่าได้เพราะว่าไทรอนมิงตอนนี้เจ็บไปแต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยเราจะเล่นระบบหลัง3นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยให้อาคันจี้เข้ามาเล่นเป็นหลังคู่กับโจคิมแอนเดอร์สันไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยเราจะกลับมาเล่นเป็นหลัง3คือโจคิมแอนเดอร์สันตรงกลางครับอาคันจี้ขวาแล้วก็ไทรอนมิงซ้ายอย่างเงี้ย เพิ่มความดุดันให้กับกองหลังครับตอนนี้กองหลังของเราเป็นสายถอยกันส่วนมากครับต้องหาตัวชนครับและนี่คือตัวชนที่แท้ทรูครับรถถังฝั่งธนนะมาแล้วและก็เอริกบายี่ครับคืออีกหนึ่งคนที่กำลังเจรจาในส่วนของค่าตัวอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็รอต่อไปกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเสริมอาคันจี้เป็นเซนเตอร์เข้ามาเรียบร้อยนะครับเซนเตอร์อีกหนึ่งรายถ้าเข้ามาเป็นบายี่ผมบอกเลยว่าเกมรับเราจะขันน็อตได้แน่นมากๆครับว่าตอนนี้เนี่ยเกมรุกของเราพอแล้ว ตรงกลางของเราก็พอแล้วครับเหลือแค่ว่าเซตกองหลังเท่านั้นเองครับทุกคนเริ่มต้นมาเราเริ่มต้นไม่ค่อยดีไม่เป็นไรครับแต่ว่าเส้นทางอีกยาวไกลแล้วก็ part หน้าน่าจะเริ่มในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเกมยุโรปเกมแรกเราจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับใครอะไรยังไงต้องมาติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ Road to 100,000 sub วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปครับทุกคนครับบ๊ายบาย